ถ่ายรูป เขาถ่ายรูปไม่ทัน เพื่อให้พี่น้องเป็นสักขีพยาน เอาเจ้าบ่าวขอบคุณเจ้าสาวขึ้น เอาใครถ่ายรูปก็หลังจากเสร็จงานกับพี่เราเด้อ ลำดับต่อไปนะครับก็จะมอบหมายให้เจ้าพิธี ได้สวมมงคลและก็ทำพิธีการตามลำดับต่อไปนะครับ คุณพ่อบอกว่ามีญาติผู้ใหญ่มาก็จะให้ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับสวม ฝ้ายมงคล นั่งนานละ อันนี้โซ่คล้องใจ <laughs> ก็จะเรียนเชิญคุณพ่อ ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ คล้อง มาลัยมงคล ฝ่ายเจ้าพ่อเจ้าบ่าวสวมมงคลให้กับเจ้าสาวแล้วก็ฝ่ายเจ้าสาวนะครับสวมมงคลให้กับเจ้าบ่าวแต่ละคุณพ่อ มา ไปอยู่คนละทาง รับคนละข้างเลยนะครับ
น้องเคยน้องเคยไผวะ คือแต่งตัวรอแต่ว่า เคยแต่งตัวรอ เพื่อนกูแต่งตัวสวยเพราะเพื่อนเป็นไงวะ เพื่อนทั้งลี่
ขยับเข้ามาอีกก็ได้ขยับเข้ามาให้ถนัด ขยับมา พอยื่นมือถึงพระขวัญได้ พอพยานในคนนี้นี่ไอ้ไปต่ออยู่
ถอดตัวแสบ